ครับวันนี้ถึงเวลาได้ เอาไม้ลงเตาแล้วครับนี่ครับ ไม้ที่ผมกองไว้ มีทั้งไม้ตัดไม้ แล้วก็ไม้ตัดเก่า แล้วก็มี เก่าอีก ครับนี่ก็เก่าอันนี้กกบกม่วงหินมะพร้าวครับ นี่ก็มีครับ ท่อนเล็กท่อนน้อย นี่ครับตัวเอาลงเตา ตัวนี้ก็สีห้องอีกเทื่อนึงครับผมมา ลงเตากัน ครับ ไม้ตัวนี้ก็ เอามาลองอีกเทื่อนึงเพราะว่าไม้ของเก่า ไม่ไงแล้วตัดสั้น สั้น ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็เลยตัดเพื่อมาเพราะว่า หลุม มันกว้างขึ้น สำหรับ บ่ให้มันนี่ครับ บ่ให้มันตกข้าง ก็เลย ตัดเพื่อไว้ นี่ล่ะ